ปริยา
เพคะ
วันนี้เบื่อจังเลย
ถ้าพระองค์เบื่อ เราหนีออกจากวังไปเที่ยวกันไหมเพคะ
แล้วเกาหลีของเรานี่โซลมีที่ไหนที่น่าเที่ยวล่ะ
เดี๋ยวปริจัดให้เพคะ
ปาลี
เพคะฝ่าบาท
ที่นี่ที่ไหนอะ
สถานที่แห่งนี้เรียกว่าแม่น้ำฮันเพคะ นักท่องเที่ยวพากันมาถ่ายรูป ปั่นจักรยาน และชมวิวดอกซากุระบานเพคะ
โอ้
생생한 딸기예요. 드셔보세요.
ปริยา
เพคะฝ่าบาท
สตรีนางนั้นขายสตรอเบอรี่เหรอ
โอ้ สตรีผู้นั้นเป็นตัวแทนของไร่สตรอเบอรี่แห่งนี้เพคะฝ่าบาท ที่ไร่แห่งนี้ฝ่าบาทจะสามารถเก็บสตรอเบอรี่สดๆ แล้วเสวยได้ด้วยมือของพระองค์เองเลยนะเพคะ
드셔보세요.
ขอพระทัยเพคะ
มาจิโซโย
มาจิซุโย
어서 오세요. 어 서 오 세
ปริยา
เพคะฝ่าบาท
요.
ตอนนี้หิวแล้วนะ
โอ้ สตรีทฟู้ดเพคะ
สตรีทฟู้ดคืออะไรหรือ
ที่สตรีทฟู้ดนะเพคะ มีอาหารพื้นเมืองในกรุงโซลวางขายตามริมทาง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยจะมาชิมริมรสอาหารรสอร่อยที่นี่เพคะ
แต่เราไม่เคยกินนะ
ฝ่าบาทต้องลองเพคะ ปริจัดให้
떡볶이 드세요. 콘덕 드세요.
มาจิเซโยอร่อยจังเลย
เชื่อปรีหรือยังแล้วเพคะ
ปลี
เพคะฝ่าบาท
เขาเล่นกันอยู่อ่ะสนุกจังเลย
โอ้ ที่กรุงโซลเพคะ ฤดูนี้ฤดูหนาวมีหิมะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะพากันมาเล่นสกีที่นี่เพคะ
โอ้เราก็อยากจะเล่นด้วยอ่ะ
ลองสิเพคะฝ่าบาท ปรีจัดให้ค่ะ สนุกไหมเพคะฝ่าบาท
สนุกจังเลย เรานึกถึงชาวยูซาน่าที่เมืองไทย
เขาต้องอยากมาแน่ๆเลยเพคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องพาเขามาเยอะๆสิ
ได้เลยปริจัดให้ ฝ่าบาทเพคะ พระองค์สนุกมาทั้งวัน เสวยมาก็เยอะ เรากลับวังกันได้หรือยังแล้วเพคะ
กลับวางมือเปล่าหรือ
โอ้ พระองค์คงอยากจะช้อปปิ้งสิเพคะ ปริจัดให้ ปริจะพาพระองค์ไปที่ตลาดเมียงดง
ตลาดเมียงดงเรารู้จัก
Welcome to เมียงดง Market ตลาดเมียงดงเป็นตลาดที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศเกาหลี ที่นี่คุณสามารถเลือกช้อปปิ้งทุกสิ่งได้ที่คุณต้องการ ออยเซโย
ชาวยูซาน่าประเทศไทยคะ ท่านจะได้พบกับบรรยากาศที่สวยงาม การช้อปปิ้งที่สนุกสนาน และอาหารที่ลิ้มรสแล้วติดใจไปตลอดกาล
ต้องมาพบกันที่เกาหลี
อยากสัมผัสประสบการณ์ที่สุดยอดแบบนี้
ต้องมาเกาหลีกับยูซาน่า
ในทริป
Rising Star
Rising Star 2022
เย้